จู่ๆก็ทำให้ฉันนึกถึงซีรีส์ขึ้นมาเลยสิ อ๊าก โลกแม่งโคตรน่าเบื่อ แถมบอสก็ยังปากหมาอีก ฉันชอบดูสุดๆ เวลาที่ไม่มีอะไรทำ ฉันอยากจะลาออกจากบริษัทบ้าๆนี่แล้วไปบวชจริงๆ ฉันเข้าใจเธอนะแต่ ท่านรู้จักท่านและเชื่อในพระเจ้าสูงสุดหรือไม่ คริสตจักรแห่งพระพร หลีกทางให้ทีครับ อะไรดลใจให้ท่านมาที่นี่กัน ข้ามาวิงวอนต่อพระเจ้า บางทีข้าอาจจะลืมในพระองค์ไป อะ ไม่ใช่สิครับ เดี๋ยวผมนำท่านเข้าไปเองครับ นั่นมันไม่ใช่ไอริน่าเกนเน่หรอกหรอ นี่จะต้องถูกบันทึกไว้แน่ เกียนเน่สตรีสูงศักดิ์ขนาดนั้นนี่นา นางมาที่นี่ทำไมกัน ใช่สิ ที่นี่มีแต่พวกสามัญชนทั่วไปนะ อาจจะเป็นเพราะนางมีจิตใจที่ดีก็ได้ นางเลยจึงมา ถึงฉันจะไม่ใช่ตัวจริงของเธอ แต่ฉันก็จะทำให้คนคิดว่าลีอาน่าคนนี้มีชื่อเสียงที่ดีให้ได้ เพราะคนคนเดียวที่เคยเห็นด้านมืดของเธอก็มีแต่แม็กนัส แต่พอเธออยู่ต่อหน้าคนอื่น เธอก็คือสาวใจดีคนนึง ถึงแม้ว่าคนอื่นจะไม่รู้ก็ตาม ว่าภาพที่พวกนางเห็นจะเป็นแค่การเสแสร้งขึ้นมา เป็นแค่ภาพหลอกลวงเท่านั้น งั้นมาเริ่มเลยเหอะ ฉันจะเป็นผู้อุทิศตน แต่ถึงจะอย่างนั้นก็เหอะ มันไม่ได้ง่ายเลย ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นที่ที่มีคนมากก็เหอะ แต่ถ้ามีคนเห็นฉันเข้า แล้วข่าวลือถูกแพร่กระจายไป ฉันก็จะกลายเป็นลูกสาวตระกูลเกรเน่ผู้มีจิตใจดีและยังคอยสนับสนุนโบสถ์แห่งนี้ยังไงล่ะ นี่คงเป็นครั้งแรกที่ท่านมาที่โบสถ์แห่งนี้สินะครับ ค่ะ ยังรู้สึกอายๆอยู่เลยค่ะ แต่ ฉันเพิ่งได้เจอกับพระเจ้าไม่นานมานี้เองค่ะ พระองค์ปรากฏขึ้นมาในฝันของฉันในตอนที่ฉันป่วยอยู่ แล้วพอฉันตื่นมา อาการไข้ของฉันก็หายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ พระองค์ประทานพระพรให้กับท่านสินะครับ ค่ะ ฉันรู้สึกเหมือนพระองค์ประทานพรให้กับฉันอยู่ตลอดเลยค่ะ ฉันหวังว่าจะได้เผยแพร่ความรักของพระองค์ให้กับคนอื่นๆด้วยค่ะ แน่นอนว่าฉันโกหก มันทำให้ฉันรู้สึกแย่อยู่หน่อยๆ เหมือนฉันกำลังหลอกพระเจ้าอยู่เลย แต่ยังไงฉันก็ต้องทำต่อไปให้ได้ไม่ว่ายังไงก็เหอะ ที่แห่งเดียวในอาณาจักรแห่งนี้ ที่แม้แต่จักรวรรดิก็ไม่สามารถเข้ามายุ่งได้ มันคงจะดีถ้าหากฉันมีอำนาจในที่แห่งนี้ ฉันจะต้องมีคนหนุนหลังไว้ นี่เป็นห้องภาวนาครับ กล่องที่อยู่กลางห้องนี้เป็นกล่องสำหรับบริจาค ถึงแม้ว่าจะไม่ได้บริจาคก็ไม่เป็นไรครับ พระเจ้าทรงรักทุกคนเท่าเทียมกัน แต่ผู้ที่บริจาคให้กับคริสตจักรก็จะมีใบรับรองความช่วยเหลือจากคริสตจักรด้วยครับ ใบรับรองความช่วยเหลือมันน่าจะมีประโยชน์นะ นั่นคือจุดประสงค์ที่ฉันมาที่นี่ค่ะ ฉันอยากจะช่วยเหลือคริสตจักรค่ะ โอ้ พระเจ้า ตั้งแต่นี้ไปฉันจะมาที่นี่เพื่อมาสวดภาวนาบ้างเป็นบางครั้งนะคะ และฉันก็จะมาพร้อมกับการช่วยเหลือคริสตจักรเป็นบางครั้งด้วยเช่นกันค่ะ ฮะ คุณพ่อ อะ ขอโทษครับ ผมกำลังขอบคุณพระองค์ที่ประทานท่านลีอาน่าแก่พวกเราครับ ใบรับรองความช่วยเหลือน่าจะใช้เวลาทำประมาณ1สัปดาห์ครับ แต่ช่วยรับนี่ไว้ก่อนเถอะนะครับ ท่านคงเป็นหนึ่งเดียวในจักรวรรดิแห่งนี้ที่ช่วยเหลือคริสตจักรขนาดนี้เลยนะครับ ท่านลีอาน่า รอยยิ้มนั่นมันอะไรกันน่ะ แล้วฉันต้องทำยังไงต่อคะ ท่านนำเงินบริจาคไปวางไว้ตรงกล่องบริจาคแล้วอธิษฐานได้เลยครับ หลับตาแล้วอธิษฐานต่อพระเจ้าได้เลยครับ ขอให้พระองค์ทรงประทานพระพรให้แก่ข้า ให้ข้าได้ทำสิ่งนั้นได้สำเร็จลุล่วงด้วยเถิด อย่าให้มีเรื่องใดๆเกิดขึ้น ขอพระองค์ช่วยให้ข้าทำสำเร็จด้วยเถิด แล้วให้ข้ากลับไปยังที่ที่ข้าจากมา ลีอาน่า เกิดอะไรขึ้นครับคุณหนู ไม่มีอะไรหรอก ความขนลุกเมื่อกี้คืออะไรกัน งั้นผมพาท่านกลับเลยนะครับ อืม นายจำที่ฉันบอกก่อนหน้านี้ได้ใช่ไหม ครับ ผมจำได้ดีเลยล่ะครับ แล้วคุณหนูจะเอาหนังสือพวกนั้นไปทำอะไรหรอครับ ส่งไปที่กระท่อม ฉันจะพาแม็กนัสหนีให้ได้ ทำไม ทำไมท่านถึงทิ้งให้ข้าอยู่อย่างเดียวดายเช่นนี้ ท่านลีอาน่า ฮึ ฮึ ข้ากลัว อยู่คนเดียวแบบนี้ มันน่ากลัวเหลือเกิน ท่านลีอาน่า ข้าทำอะไรผิดไปหรือ